สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราพามาดูปลาเหล็กโคนนะครับ เป็นฝูงเลยวันนี้ เดี๋ยว คอยดูนะครับว่าจะได้กี่กิโลนะครับ เยอะมากครับ อุ้ย ดูครับ ดูครับฝูงมัน ดำหมดครับ เป็นฝูง นี่มาดูอันนี้ครับ อุ้ย ดูครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากี่กิโลครับวันนี้ มาเดินลงมาแล้วก็พบเลยครับวันนี้ ดูครับ อือหือ อุ้ย เยอะมากครับ ประมาณ10 กิโลครับวันนี้เดี๋ยว พาไป ดูข้างบนนะครับ ครับชายฝั่ง เดี๋ยวไปดูกันข้างบนนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเกือบ ถึงชายฝั่งนะครับ ตอนนี้ช่วงน้ำขึ้นแล้วนะครับ วันนี้มาช้าแล้วประมาณ5 โมงเย็นนะครับ เป็นน้ำ15 ค่ำนะครับ น้ำจะลงประมาณตี 3แล้วก็ขึ้นจะ น้ำขึ้น จะประมาณ5 โมงเย็นนะครับ คือตอนน้ำลงตอน บ่าย 3นะครับ คือแบบว่ามัน ลงยังไม่หมดทีนะครับ ถ้าลงหมดแบบนี้นะครับ ประมาณบ่าย 4นะครับ ดูครับ นี่ครับ เยอะมากครับ วันนี้ตัวใหญ่ๆเพครับ ดูครับ บรรยากาศนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บปลาก่อนครับ โอเคครับ นี่ก็เก็บเกือบจะหมดแล้วนะครับ เก็บ นี่ครับ เหลือประมาณขนาดนี้ครับ ที่เหลืออยู่ใน กระสอบนะครับ เก็บครับ ช่วง ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นมาแล้ว ดูครับ มาแล้วครับ เอาอีกนะครับ สัก หว่านแหสักอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เยอะมากครับ น้ำถึงแล้วครับ ลอยแล้วลอยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับนี่วันนี้ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ เดี๋ยวนี่ครับ น้ำมาแล้วครับดูครับ เร็วมากครับ ผมต้องรีบเก็บก่อน ดูครับ มาเร็วมาก วันนี้พารถลงมา ทะเลด้วยนะครับ ขับจากชายฝั่งประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ รีบเก็บก่อนครับ โอเคครับ ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พากระสอบโอ้ยตรงนี้ยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอ รีบเก็บก่อนนะครับ น้ำมาแล้วครับตอนนี้ มาเร็วมาก ช่วงน้ำขึ้นนะครับ คือแบบว่าจะมาเร็วมากน้ำ15 ค่ำ เราต้องรีบครับ ทำกับแข่งกับเวลาครับ ใส่ครับ นี่ครับประมาณ10 กิโลนะครับ รีบเก็บตรงนี้ก่อนครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศสุดยอดครับ ลองมาเดินดูนะครับ ชมวิวไปเรื่อยครับ อากาศสดชื่นไร้มลพิษแน่นอนนะครับ นี่ครับ ยังมีอีกครับ เริ่มปลาเริ่มลอยแล้วครับ ขออภัยครับพูดไม่ชัด ดูครับ นู่นครับ ฝูงปลาอยู่ไกลๆนู่นครับ เดี๋ยวผมพากระสอบ ขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้น้ำกำลังมาแล้วครับ ต้องรีบก่อนครับ นู่นครับรถจอดอยู่ครับ หนักมากครับ มือเดียวด้วย มือหนึ่งถือกล้องนะครับ โอ้ถึงฝั่งแล้วครับ รถจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ นะครับรถ จอดอยู่ น้ำก็มาแล้วครับ ต้องรีบ เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย โอเคครับผมก็ถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเอาเหนื่อยเป็นเล่นเลยครับ โอ้ย ถึงแล้วครับ นี่ครับ นี่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับประมาณ10 กิโลนู่นครับ ไกลๆนู่นครับ เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับว่าจะได้อีกไหมนะครับ วันนี้มา ลงทะเลมาก็เจอเลยนะครับ เป็นฝูงปลาดำดำดำเลยครับ มันจะอยู่ในน้ำถ้า เป็นฝูงปลานะครับ มันจะกับน้ำจะกระพริบกระพริบนิดนึงนะครับ แล้วก็ ฝูงมันจะ อยู่รวมกลุ่มเป็นก้อนสีดำเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานอีกครับเผื่อจะได้อีก นี่ครับผม เจอดอกไม้อะไรนะครับ ดูนะครับเป็นสีส้มเนาะ นี่ครับ ซูมไปครับ เป็นดอก ที่อยู่ข้าง เกาะนะครับอยู่บนเกาะ เป็นดอกไม้สีส้มๆนะครับเป็นมีลำต้นเป็น แบบนี้ครับ นู่นจะเป็นดอกมันนะครับ สวยมากครับดูแล้ว ระหว่างรอปลานะครับ รอดูผลงานครั้งที่สองนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรารอดูกันครับ นี่ครับรอบที่สองก็ ไม่ได้อะไรนะครับ ได้รอบแรกอย่างเดียวนะครับวันนี้ ประมาณ10 กิโลครับเดี๋ยวลองไปชั่งกิโลดูนะครับวันนี้ว่าจะได้กี่โล นี้ไม่ได้เลยครับรอบที่สอง ปลามันเข้าไปใน โขดหินนะครับ อันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ